กอไก่อ่านว่ากอ ขอไข่อ่านว่าขอ ขอขวดอ่านว่าขอ คอควายอ่านว่าคอ คอคนอ่านว่าคอ คนละคังอ่านว่าคอ งองูอ่านว่างอ จอจานอ่านว่าจอ ชอชิงอ่านว่าชอ ชอช้างอ่านว่าจอ ซอโซ่อ่านว่าซอ ชอเชออ่านว่าชอ ยอหญิงอ่านว่ายอ ดอชดาอ่านว่าดอ ตอปะตักอ่านว่าตอ ถอฐานอ่านว่าถอ ทอมโทอ่านว่าทอ ทอผู้เฒ่าอ่านว่าทอ นอนเรียนอ่านว่านอ ดอเด็กอ่านว่าดอ เปิด ตอเต่าอ่านว่าตอ ถอถุงอ่านว่าถอ ทอทหารอ่านว่าทอ ทอทหารอ่านว่าทอ ทอถุงอ่านว่าทอ นอหนูอ่านว่านอ บอใบไม้อ่านว่าบอ ปอปลาอ่านว่าปอ ผอผึ้งอ่านว่าผอ ฝอฝาอ่านว่าฝอ พอพานอ่านว่าพอ ฟอฟันอ่านว่าฟอ พอสำเภาอ่านว่าพอ หน้าถัดไป มอม้าอ่านว่ามอ ยอยักษ์อ่านว่ายอ รอหรือ รอเรืออ่านว่ารอ ลอลิงอ่านว่ารอ วอแหวนอ่านว่าวอ สอศาลาอ่านว่าสอ สอ สีอ่านว่าสอ สอเสืออ่านว่าสอ หอหีบอ่านว่าหอ
อ่านว่า
หอ หอหีบอ่านว่าหอ รอจุฬาอ่านว่ารอ ออ่างอ่านว่าอ ฮอนฮุกอ่านว่าฮอ เปิดหน้าถัดไป สระอะสระอาสระอิสระอีสระอืสระอืสระอุสระอู แค่นี้จบ
อืม
ต่อไป ขออาขายออายา ตออาตา ลออาลา ฝออาฝา งออางา แล้วก็ นออานา ทออาทาต่อไป หน้านี้หน้านี้ หน้านี้กับหน้านี้ก่อนจะไปหน้านี้นะ
อืมอืม
กออากออากา ขออาขา คออาคา งออางา แล้วก็
อ่านแล้วนี่
จอ อาจา
อืม
ชออาชา ตออาซาแล้วก็ แล้วก็ ตออาตา ทอ ทอ ทอ
ไม่ใช่
ทอ
ทอทหารทอทออา
ไม่ใช่
ทออาทา
ถูกต้อง
อืม
แล้วก็ นออานา ปออาปา ผออาผา แล้วก็ ฝออาฝา แล้วก็ มอ อามา ยออายารออาราลออาลา วอ วาอา